สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด พบกับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ให้ความสำคัญกับสถานการณ์ราคาทองคำที่ผันผวนอยู่ในตลาดโลกขณะนี้ค่ะ ก็เลยอยากถามความคิดเห็นคุณผู้ชมนะคะ ว่าคุณผู้ชมได้รับผลกระทบจากราคาทองคำที่ผันผวนนี้หรือไม่อย่างไร พิมพ์ TV5 เว้นวรรคและตามมาด้วยคำตอบนะคะ ส่งมาได้ที่ 415 5555 ส่งมามากเท่าไหร่ก็สามารถร่วมลุ้นรับรางวัลได้มากเท่านั้นนะคะ รางวัลประจำเดือนเมษายนนี้คือ iPad mini 1 รางวัลค่ะ คุณผู้ชมคะราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าผันผวนรุนแรงที่สุดในรอบ 33 ปี แต่ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะคะ ช่วง 3 วันที่ผ่านมาราคาทองคำนั้นขยับขึ้นเล็กน้อย หลังจากที่ราคาทองคำลดลงอย่างรุนแรงในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ เรามาดูราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์ของสหรัฐนะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้น 9.80 ดอลลาร์ ติดที่ 1,392.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เป็นการขยับขึ้นวันที่ 3 ติดต่อกัน ตามหลังการดิ่งลงแรงครั้งใหญ่ในช่วงวันศุกร์ที่แล้ว คือวันที่ 12 เมษายน ไปจนถึงวันจันทร์ที่ 15 เมษายนสำหรับราคาทองคำแท่งในบ้านเราประจำวันศุกร์ที่ 19 เมษายน มีการปรับขึ้นลงหลายครั้งค่ะครั้งที่ 1 ก็คือเมื่อเวลา 9:35 น.มีการปรับขึ้น 50 บาท ร้านทองซื้อเข้าบาทละ 18,950 บาท ขายออกบาทละ 19,050 บาท จากนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งนะคะ จนครั้งที่ 12 เมื่อเวลา 16:08 น.ปรับขึ้น 50 บาทค่ะ ร้านทองซื้อเข้าอยู่ที่บาทละ 19,150 บาท ขายออกบาทละ 19,250 บาทนะคะผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิจัยทองคำแสดงความเป็นห่วงนักลงทุนรายย่อยที่แห่ซื้อทองในช่วงนี้อาจจะขาดทุนค่ะ เพราะว่าราคาทองคำกำลังเข้าสู่ขาลงอย่างชัดเจน หลังราคาทองหลุดแนวรับที่ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์การปรับลงรอบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ปรับลงเพื่อพักฐานเพื่อปรับขึ้นราคาต่อ แต่อาจจะเป็นการพักฐานนานถึง 1-2 ปีข้างหน้า ขณะที่ส่วนของผู้ประกอบการร้านทองส่วนใหญ่ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะมีการป้องกันความเสี่ยงเอาไว้ โดยทำการซื้อขายทองคำในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแล้ว รวมถึงเมื่อรับซื้อทองคำจากลูกค้า ก็จะมีการขายออกไปยังตลาดต่างประเทศทันที ไม่มีการเก็บสต็อกเอาไว้ค่ะแต่ผู้เชี่ยวชาญเป็นห่วงโรงรับจำนำหลายแห่งนะคะ ที่อาจจะขาดทุน เนื่องจาก80%ของทรัพย์สินที่รับจำนำนั้นก็เป็นทองนี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่ต้นทุนจำนำทองก็อยู่ที่บาทละ 23,000 บาท พอราคาทองปรับลดลงรวดเร็วแบบนี้นะคะ ผู้ที่จำนำทองเอาไว้ก็อาจจะไม่ไปไถ่ถอนคืนค่ะ ราคาทองคำที่ผันผวนหนักในขณะนี้นะคะทำให้เกิดกระแสที่เรียกได้ว่าเป็นการตื่นทอง เพราะว่านักลงทุนนักเก็งกำไรในราคาเรื่องของทองคำนี้เกิดตื่นตระหนกนะคะ บางคนบอกว่ายอมเฉือนเนื้อตัวเอง เทขายทองคำที่สะสมอยู่ทั้งหมด ยอมขาดทุน เพราะกลัวว่าราคาทองคำจะลดต่ำลงไปมากกว่านี้ค่ะ วันนี้นะคะคุณจรินทราคงเอียดลงพื้นที่ไปที่เยาวราช เพื่อไปตรวจสอบสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ ติดตามรายงานจากคุณจรินทราได้เลยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้นะคะ หลังจากเปิดร้านมีประชาชนจำนวนมากค่ะแห่มาซื้อทองคำหลังจากที่ราคาทองคำในตลาดโลก ลดลงเหลืออยู่ที่บาทละ 18,000 กว่าบาทค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะ มีประชาชนและนักลงทุนอีกจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่แห่กันมาขายทอง เพราะเนื่องจากกลัวว่าจะขาดทุนค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าจะลงอีกประมาณ100 เหรียญก็เลยจะขายก่อน แล้วรอช้อนใหม่ค่ะ ให้ลงต่ำแล้วค่อยช้อนใหม่
ลงค่ะ เพราะว่าเขากลัวว่าประเทศอื่นก็เกิดใช้หนี้ไม่ได้จะกู้ IMF แล้วก็จะแบบจะ IMF จะให้ขายทองใช้หนี้เหมือนกับไซบัสนะคะก็เลยกลัวว่าจะลงอีก ตัดสินใจขายไปก่อนค่ะ
เสียงจากความตื่นตระหนกของนักเก็งกำไรทองคำจนต้องรีบนำทองออกมาขาย ภายหลังจากราคาทองคำในตลาดโลกดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลให้ราคาทองในตลาดเมืองไทย เหลือบาทละไม่เกิน 19,000 บาท ด้วยเหตุนี้นักลงทุนทองคำจำนวนไม่น้อยเกิดภาวะหวาดหวั่นเพราะกลัวว่าราคาทองคำจะลดลงอีก จนบางรายต้องยอมเฉือนเนื้อขายขาดทุนไปนับล้านบาท ขณะที่บางรายนำขายเพียงบางส่วน เพราะหวังว่าราคาทองคำจะกลับมาสูงขึ้นอีกครั้งในไม่ช้า ในขณะที่คุณนิตยาอีกหนึ่งนักลงทุนที่เดินทางมายังเยาวราช ซื้อทองคำก่อนหน้านี้เพียง 2 วัน เพราะเห็นว่าราคาทองลดลงมากจึงตั้งใจซื้อหวังเก็งกำไร แต่วันต่อมาราคาทองคำลดลงอีกทำให้เธอขาดทุนแล้วถึงบาทละ 350 จากจำนวนทองที่เธอซื้อไว้ 200 บาท
แต่เมื่อวานนี้พี่ซื้อจ่ายเมื่อวานนะ แต่มารับของวันนี้ ขาดทุนแล้วนะ3 บาทละ350
ด้านนายกสมาคมผู้ค้าทองคำเปิดเผยถึงสาเหตุที่ราคาทองคำปรับตัวอย่างรุนแรงว่า เกิดจากการปล่อยข่าวเพื่อหวังทุบราคาทองของเหล่ากองทุนทองคำขนาดใหญ่ทำให้นักลงทุนเกิดความตื่นตระหนก ทั้งยังมีปัจจัยเสริมจากการขายทองของประเทศไซปรัส แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือเหตุการณ์ราคาทองปรับลดลงในรอบนี้ ส่งผลให้นักลงทุนเทขายทองออกมาจำนวนมาก เนื่องจากความกังวลในความผันผวนของตลาดค้าทองคำในตลาดโลก ทั้งที่ที่ผ่านมาเมื่อราคาทองปรับลดนักลงทุนจะแห่ซื้อเพื่อกักตุน นับว่าเป็นเรื่องผิดปกติ
จริงๆพวกข่าวบางข่าวนี่บางทีก็ต้องฟังแล้วต้องศึกษา อย่างที่บอกว่าแต่บ้านนี่ขายทอง มันทำให้ราคาทองลงผมว่ามันปัจจัยมาจากให้ข่าวของพวกกองทุนนะแต่ว่าขายทองแค่10 กว่าตัน10 กว่าตันคนไทยเขาซื้อ 2 วันก็10 กว่าตังค์ก็นิดเดียวเองไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าข่าวพวกนี้มันตั้งใจมาทุบราคา นะครับเพราะงั้นนี่นักลงทุนต้องระวังหน่อยปีนี้ ผันผวน
นายกสมาคมผู้ค้าทองคำบอกอีกว่าขณะนี้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าที่คาดการไว้แต่เชื่อว่าจะไม่ลงมากกว่านี้หากราคาทองคำยืนอยู่ในระดับ 1,375 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้เชื่อว่าน่าจะสามารถเด้งกลับได้แต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็มีโอกาสลงต่อจึงอยากฝากนักลงทุนว่าช่วงนี้ให้ชะลอการลงทุนทองหรือขายทองออกมาตามกระแสการเก็งกำไรที่ทุบราคาในขณะนี้ควรรอดูทิศทางในตลาดช่วง 1-2 วันนี้ไปก่อน
แต่จริงๆผมเชื่อว่าไม่น่าจะลงเยอะนะ และจริงๆน่าจะมีโอกาสแรงขึ้นมาอีก นะครับแต่เพื่อความปลอดภัยผมมาศึกษานิดหนึ่งนะครับ
นับเป็นยุคตื่นทองที่ส่งผลลบมากกว่าผลบวกต่อภาพรวมในตลาดทองเพราะนักเก็งกำไรไม่ควรนำเงินออกมากว้านซื้อในห้วงเวลานี้แต่ผลสะท้อนอีกมุมกลับส่งผลดีกับอีกกลุ่มที่มีรายได้ไม่มากนักได้ควักเงินออมออกมาซื้อทองเป็นทรัพย์สินเก็บไว้ อุกฤษเหล่าสินชัยถ่ายภาพสรินทราคงเอียดฮาร์ดคอข่าวรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณจรินทราและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเราไปดูร้านทองในต่างจังหวัดกันหน่อยค่ะต่างจังหวัดก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะทั้งลูกค้าขาจรลูกค้าประจำแห่ไปซื้อทองกันเป็นจำนวนมากหลังจากที่ก่อนหน้านี้ร้านทองในต่างจังหวัดค่อนข้างซบเซาค่ะ จากการสอบถามนะคะนางเทวีวาทีโกวิทเลขาชมรมผู้ประกอบการร้านทองจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าช่วงนี้ลูกค้าทั้งขาประจำและขาจรมาเลือกซื้อทองกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะบริเวณถนนสมุทรศักดารักษ์เขตเทศบาลเมืองมุกดาหารซึ่งเป็นย่านร้านจำหน่ายทองมีทั้งชาวมุกดาหารเองชาวลาวจากแขวงสวรรณเขตนะคะมาเลือกซื้อทองเป็นจำนวนมากค่ะส่วนใหญ่จะนิยมซื้อทองรูปพรรณน้ำหนักตั้งแต่2สลึงไปจนถึง2บาทหลายคนบอกว่าซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรนะคะเพราะคิดว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงและคาดว่าราคาทองจะลงในช่วง 1-2 เดือนเท่านั้นร้านทองในเขตเทศบาลเมืองก็เลยคึกคักเหมือนกันค่ะผู้ประกอบการบางรายบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้ามาซื้อทองกันเยอะมากจนทองบางรายไม่พอขายนะคะต้องโทรศัพท์มาสั่งที่กรุงเทพซึ่งทางกรุงเทพก็บอกว่าทองขาดตลาดส่วนใหญ่บอกว่ามาซื้อไว้เก็งกำไรขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำร้านก็ต้องเฝ้าระวังพวกมิจฉาชีพที่จะแอบแฝงเข้ามาในร้านเนื่องจากลูกค้ามาซื้อขายทองกันเป็นจำนวนมากค่ะ ผู้ประกอบการร้านทองในจังหวัดกาฬสินธุ์หลายแห่งก็บอกตรงกันนะคะว่าทองรูปพรรณขายดีมากตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมายิ่งราคาทองคำลดต่ำลงกว่า 20,000 บาทยิ่งมีลูกค้ามาซื้อกันมากขึ้นโดยเฉพาะทองคำน้ำหนัก1สลึง50สตางค์และ1บาททั้งแหวนกำไลข้อมือสร้อยคอและเครื่องประดับอื่นๆได้รับความนิยมเป็นพิเศษจนทำให้ขณะนี้ทองรูปพรรณขาดตลาดไม่สามารถผลิตได้ทันต้องลดค่ากำเนิดให้ลูกค้าและให้เลือกแบบอื่นแทนบางรายก็จะสั่งจองทางร้านเอาไว้ค่ะ และตามร้านจำหน่ายทองในเขตตัวเมืองลำปางหลังราคาทองคำปรับขึ้นมาบาทละ50 บาทในวันนี้ทั้งทองคำแท่งและทองรูปพรรณประชาชนจำนวนมากนะคะต่างเดินทางไปเลือกซื้อกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะทองรูปพรรณค่ะอย่างไรก็ตามลูกค้าที่ไปซื้อทองส่วนใหญ่จะซื้อคนละประมาณ 2-5 บาทตามกำลังทรัพย์ซึ่งทางผู้ประกอบการร้านทองประเมินว่าในระยะนี้นะคะราคาทองคำน่าจะผันผวนขึ้นลงไม่เกินบาทละ200 บาทค่ะ ตกลงแล้วราคาทองคำจะผันผวนขึ้นลงมากน้อยอย่างไรราคาทองจะลดลงไปกว่านี้หรือเปล่าและจะมีโอกาสที่ขยับขึ้นมาสูงเหมือนก่อนหน้านี้ที่สูงถึงบาทละ 27,000 บาทหรือไม่อย่างไรนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะเราจะคุยกับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะคะคุณกมลทันพรไพศาลวิจิตรขณะนี้คุณกมลทันอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะต้องถามคำถามที่เชื่อว่าคุณกมลทันต้องตอบบ่อยในช่วงนี้ค่ะสาเหตุที่ราคาทองคำผันผวนอยู่ในขณะนี้ขอถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ครับผมต้องเรียนว่าลักษณะของการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำในช่วงหยุดยาวสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นลักษณะของการขายจากการเกิด panic sell นะครับหลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยหลุดระดับ 1,520 เหรียญลงมานะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นกรอบแนวรับที่เป็นฐานเดิมเนี่ยในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมานะครับก็ทำให้มีแรงขายต่อเนื่องออกมานะครับประกอบกับข่าวร้ายที่เกิดขึ้นนะครับจากลักษณะของข่าวการขายทองคำของธนาคารกลางในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไซปรัสนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการจบมาตรการ QE เร็วกว่ากำหนด นะครับโดยรวมก็ต้องถือว่าในตลาดเองเนี่ยมีข่าวในเชิงออกมาค่อนข้างมากนะครับทำให้มีแรงขายออกมาต่อเนื่องครับ
ค่ะ ค่ะคาดว่าราคาทองคำจะลดลงไปมากกว่านี้อีกไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนว่าเซนิเมนต์ตลาดหรือแนวโน้มตลาดเนี่ยนะครับยังคงมีทิศทางในเชิงลบอยู่นะครับก็ต้องเรียนว่า สำหรับนักลงทุนที่เข้าซื้อจังหวะที่ราคาอ่อนตัวลงมาเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงแล้วเราประเมินว่าการอ่อนตัวของทองคำในตลาดโลกเนี่ยอาจยังมีต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาระยะสั้นนะครับจากการที่ราคาทองคำมีการปรับตัวลงแรงนะครับเราจะเห็นว่า
ค่ะ
ดีมานในตลาดเอเชียเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงในไทยเราด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ลักษณะของราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาในระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าในระยะกลางเนี่ยเรายังมองว่าโอกาส
ค่ะ
ที่ราคาทองคำจะมีการพักฐานเนี่ยน่าจะยังดำเนินต่อไปครับ
ค่ะหมายความว่าจะผันผวนขึ้นขึ้นลงลงเล็กน้อยในราคาที่ไม่แพงมากแบบนี้อีกสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกสักระยะหนึ่งครับก็เชื่อว่าราคาน่าจะยังทรงตัวอยู่ต่ำกว่าระดับ
ค่ะ
20,000 บาทต่อ1บาททองคำต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ จะค่ะ
สอดคล้องกับเรื่องของการแข่งข้าของค่าเงินบาทวันนี้ด้วยนะครับก็ทำให้ลักษณะของทองคำเองอาจจะได้รับแรงกดดันจากค่าเงินบาทด้วยครับ
ค่ะจะต่ำกว่า 20,000 บาทแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะ
คือต้องเรียนว่ากรอบเวลาเรายังไม่ได้ประเมินนะครับก็คงต้องดูบริบททางเศรษฐกิจประกอบว่าลักษณะของการปรับตัวลงรอบนี้เนี่ยสามารถมีปัจจัยเข้ามาหนุนราคาทองคำได้หรือไม่อย่างไรนะครับถ้ายังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาหนุนเนี่ยก็เชื่อว่าราคาอาจจะแกว่งตัวต่ำกว่าระดับ
ค่ะ
20,000 บาทลงมาเนี่ยพักใหญ่ๆครับ
ค่ะและจะมีโอกาสขยับขึ้นไปสูงเหมือนเมื่อก่อนที่ราคาทองคำสูงสูง 20,000 ปลายๆ 27,000 ต่อ1ต่อบาทเนี่ยมีโอกาสขนาดนั้นอีกไหมคะ
ผมเชื่อว่าค่อนข้างยากนะครับแม้ว่า วันนี้เนี่ยถ้าราคาทองคำในตลาดโลกกลับไปใกล้ระดับเดิมคือประมาณ 1,900 เหรียญเนี่ยนะครับเชื่อว่าทองคำในประเทศก็ยังไม่ถึงไฮเดิมเพราะว่าเงินบาทบ้านเราก็แข็งค่าขึ้นมาเยอะมากนะครับจากประมาณ31 บาทวันนี้ลงมาขึ้นมาประมาณ 28.6 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นเนี่ยลักษณะของการปรับตัวขึ้นไปถ้าจะได้
ค่ะ
26,000 27,000 ผมเชื่อว่าค่อนข้างยากมากครับ
ค่ะคาดว่าถ้าจะขึ้นได้สูงสุดจะอยู่สักบาทละเท่าไหร่คะ
ผมว่าถ้าตอนนี้เนี่ยนะครับราคาขึ้นมาได้เหนือ 20,000 บาทได้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะ เป็นบวกมากแล้วนะครับ เรายังไม่ได้มองว่าจะขึ้นไปได้สูงๆถึง
ค่ะ
23,000 24,000 นะครับในระยะสั้นเนี่ยก็มองว่าถ้ามีการ rebound กลับขึ้นมาเหนือ 20,000 บาทเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกพอสมควรสำหรับนักลงทุนในประเทศที่ติดสูงๆอยู่นะครับอาจจะมีการแบ่งขายออกไปบ้างเพื่อเป็นการตัดขาดทุนครับ
ค่ะแนะนำนักลงทุนหน่อยค่ะว่าควรจะทำยังไงดีคะควรจะรีบซื้อเก็บเอาไว้ไหมหรือควรรีบจะเทขายเพราะราคาอาจจะตกไปมากกว่านี้หรือควรจะทำยังไงดีคะ
สำหรับนักลงทุนที่กำลังจะเก็บสะสมเพิ่มเติมนะครับแนะนำชะลอก่อนเพราะว่าทองคำเนี่ยเพิ่งกลับเข้าสู่ช่วงของตลาดขาลง ครับเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบซื้อนักนะครับแล้วก็ลักษณะของนักลงทุนที่ถือมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็แนะนำว่าถ้ายังไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับก็อาจจะยังถือต่อได้นะครับแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้เงินสดเนี่ยก็อาจจะมีการแบ่งขายออกมาในช่วงที่จังหวะที่ราคามีการ
ค่ะ
rebound กลับขึ้นมาก็ยังได้ครับ
ค่ะแบบนี้ถ้านักลงทุนสงสัยนะคะว่าอยากจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของราคาทองคำเพราะว่ามีการรายงานข่าวแต่ละกระแสมีการวิเคราะห์แต่ละท่านก็อาจจะแตกต่างกันนักลงทุนบอกว่าเอ๊ะฉันจะเชื่อใครจะฟังใครดีจะมีการติดตามข้อมูลตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่า ข่าวสารที่ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ทองคำเป็นกระแสที่ค่อนข้างจะติดตลาดนะครับเพราะว่าราคามีการอ่อนตัวลงมาเยอะดังนั้นเนี่ยการรับข้อมูลข่าวสารเองเนี่ยนะครับก็แนะนำว่านักลงทุนอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารนิดนึงนะครับต้องเข้าใจถึงสมมติฐานในการตั้งเป้าหมายราคานะครับอย่าฟังแค่ว่าจะขึ้นหรือจะลงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องใส่ใจเรื่องของปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ในเรื่องของ ข้อมูลที่เข้ามา support สักเล็กน้อยครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ที่อยากจะเริ่มลงทุนในตลาดทองคำในระยะนี้แนะนำหน่อยค่ะควรจะทำยังไงดีคะ
สำหรับตลาดทองคำในระยะนี้นะครับแนะนำว่าการเข้าลงทุนเพิ่มเติมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าเนี่ยนะครับแนะนำว่าอาจจะยังชะลอก่อนเพราะว่าเพิ่งเทรนเพิ่งเป็นขาลงนะครับแต่ผมเข้าใจว่าการเข้าซื้อทองคำในช่วงนี้เนี่ยเป็นการเข้าซื้อทองคำรูปพรรณ เป็นการซื้อเพื่อการบริโภคจริงดังนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นการเข้ามาซื้อเพื่อการเก็งกำไรจากราคาทองคำเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้านักลงทุนมือใหม่เลยเนี่ยนะครับแนะนำว่าวันนี้เนี่ยอาจยังให้ศึกษาก่อนนะครับเพราะว่าการลงทุนในทองคำวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบปลอดภัยเหมือนสมัยก่อนนะครับวันนี้เนี่ยการแกว่งตัวของราคาหรือการเคลื่อนของราคาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะผันผวนอย่างวันนี้เนี่ยราคาทองคำในประเทศปรับตัว 12 ครั้ง นะครับต้องถือว่าเป็นการปรับตัวที่ค่อนข้างเยอะในกรอบวันหนึ่งวันนะครับเพราะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการชะลอการลงทุนก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะขออนุญาตสอบถามจากคุณกมลทันเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาติดตามคำเตือนและคำแนะนำจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบในการเลือกซื้อทองคำในขณะนี้นะคะต้องระมัดระวังการถูกเอาเปรียบจากร้านทองด้วยค่ะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะ
เรื่องการประชุมและงานแสดงสินค้า TCEB Call Center 1105
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ปวดเมื่อยแข้งขา ปวดเมื่อยหลังไหล่ใช้มาวิน น้ำมันยามาวิน
ขวดเนี้ยไม่ห่างตัว ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินไซส์มินิ เมื่อท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ว้าย ไม่ได้ใส่น้อมจิต
ใส่เลยไม่ต้องคิดคุณโนติกินได้เลย
สวัสดีค่ะ มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ กรณีที่รถประสบอุบัติเหตุ และไม่มีคู่กรณี จะได้รับความคุ้มครองจากการทำประกันภัยตามพรบหรือไม่ วันนี้เรามีคำตอบค่ะ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พุทธศักราช 2535 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม 2551 ได้ให้ความคุ้มครองสำหรับผู้ประสบภัยจากรถ กรณีที่รถประสบอุบัติเหตุ และไม่มีคู่กรณี ผู้ประสบภัยจากรถที่เป็นผู้ขับขี่ และเป็นฝ่ายผิดเอง จะได้รับความคุ้มครองจากการประกันภัยพรบตามความเสียหายจ่ายจริง และไม่เกินค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้น หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.สายด่วนประกันภัย 1186 วันนี้สวัสดีค่ะ
พิซซ่าฮัทมาส่งแล้วครับ
เปิดกล่องแล้วหูจะใหญ่
ใครเห็นก็ต้องตื่นเต้น ใหม่นุ่มฮิตจัดใหญ่ไซส์ใหญ่ขึ้น 2 เท่า อร่อยสีหน้าสุดฮิตถึง 30 มิถุนายนนี้พิซซ่าฮัท 1150
เปิดความมหัศจรรย์ใหม่ให้กับคุณ ออกแบบความน่ารักให้กับตัวคุณได้เอง ออกแบบบ้านในฝันของคุณเอง และเพิ่มสติกเกอร์เก๋ๆไว้คุยกับเพื่อน แล้วมาเจอกันที่ Line Play
สบายใจทุกครั้งที่มา ด้วยอุปกรณ์ทันสมัยเพื่อรถอีซูซุโดยเฉพาะ พร้อมการรับประกันอะไหล่และงานซ่อม
บริการตรวจเช็ค 33 รายการนี้ฟรีนะคะ
ยิ้มได้สบายใจกว่า ที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุกว่า 300 แห่งทั่วประเทศ
ฉลาดเลือกนี่ ใช้ JBP Smart สีมาตรฐานใหม่จาก JBP
ทุกหยดของยูกาเอเซนส์ในพรไฮดรารีไวทัลช่วยเติมความชุ่มชื้นและล็อกเก็บยาวนาน 24 ชั่วโมง ผิวยังดูชุ่มชื้น อิ่มน้ำ หน้าเด้งเด้งแบบนี้ค่ะ ใหม่พรไฮดรารีไวทัล
ความรักของเราสองคนลงตัวด้วยข้อเสนอดีๆจาก Honda Free
ข้อเสนอของฉันให้หมดใจกับดอกเบี้ย 0% พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ส่วนของผมวางใจกับดาวเพียง 99,000 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง เลือกความรักในแบบของคุณ ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้
คุณผู้ชมคะในช่วงที่ราคาทองคำลดลงแล้วก็มีความผันผวนอย่างต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้นะคะทำให้ประชาชนหลายคนค่ะแห่ไปซื้อทองคำเพื่อเก็บสะสมเอาไว้และเพื่อเก็งกำไรกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือว่าทองรูปพรรณนะคะเรียกได้ว่าบางร้านต้องเข้าแถวรอคิวกันเป็นเวลานานบางร้านเรียกได้ว่าแทบจะผลิตทองคำกันไม่เพียงพอกันเลยทีเดียวนะคะบางที่นั้นต้องเขียนใบจองล่วงหน้ากันเป็นสัปดาห์ค่ะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคออกมาเตือนนะคะต้องมีความระมัดระวังในการเลือกซื้อทองระวังอาจจะถูกร้านทองเอาเปรียบได้โดยเฉพาะราคาทองคำที่ผันผวนอยู่ในขณะนี้ซึ่งทางสคบออกมาเตือนว่าต้องระมัดระวังแล้วก็มีคำแนะนำในการเลือกซื้อทองในการเดินเข้าไปในร้านทองด้วยนะคะติดตามคำแนะนำนี้นะคะจากรายงานพิเศษของคุณวริดาหารภูมิค่ะเชิญค่ะ
ราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนจำนวนมากนำเงินออมออกมาซื้อทองคำในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งไม่เพียงแต่ทองรูปพรรณเท่านั้นที่ขายดี หากแต่รวมถึงทองคำแท่งที่เป็นอีกหนึ่งสินค้ายอดนิยมที่ประชาชนหลายคนหันมาซื้อกักตุนไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคต พี่เก๋เป็นอีกคนที่ตั้งใจมาซื้อทองคำแท่งในช่วงราคาทองลดลง แต่ก็ต้องผิดหวังเนื่องจากทองคำขาดสต็อก ไม่มีทองส่งมอบ จึงยอมเสี่ยงให้ทางร้านออกใบจองทองคำให้ และจะได้สินค้าในอีก 7 วันข้างหน้า
คนมาซื้อเยอะด้วยอ่ะไม่มีทองให้
แล้วเขาออกเป็นใบจอง
ใช่ใช่แล้วเราก็ค่อยมารับ
เป็นลักษณะเป็นยังไงคะใบจอง
ก็เป็นใบกระดาษเขาก็จะเขียนว่าเราซื้อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มานัดรับอีกที
เช่นเดียวกับคุณแม็กนักศึกษาหนุ่มที่ตั้งใจมาซื้อทองคำแท่งหนัก5 บาทเก็บไว้แต่ทางร้านกลับไม่มีทองคำเพียงพอจึงให้เขียนใบจองทองคำไว้ก่อนทำให้เขาเปลี่ยนใจหันไปซื้อสร้อยคอทองคำแทนเพราะไม่กล้าเสี่ยงจ่ายเงินล่วงหน้าจำนวนมากโดยที่ไม่เห็นสินค้า
ก็คือว่าคือผมอะยังเรียนอยู่ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องราคาทองแท่งหรือรูปพรรณแต่ว่าคือว่าอย่างที่ผมซื้อทองรูปพรรณเพราะว่าถ้าเราซื้ออย่างเงี้ยเรายังเห็นของและยังอุ่นใจกว่าอย่างทองแท่งคือคนก็มามากหน้าหลายตาเราไม่สามารถรับรองได้50-50
จากการสอบถามประชาชนถึงความมั่นใจในการซื้อใบจองทองคำจากร้านทองบางส่วนก็กลัวว่าหลังจากครบกำหนดแล้วร้านทองอาจส่งมอบทองคำล่าช้าและกังวลว่าจะถูกเอาเปรียบด้วยการปฏิเสธซื้อใบจองคืนหากราคาเพิ่มซึ่งทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.ก็ออกมาเตือนให้ประชาชนมีความรอบคอบในการซื้อทองคำ หรือเลือกซื้อทองคำจากร้านทองที่น่าเชื่อถือรวมทั้งตรวจสอบใบจองทองคำอย่างละเอียดเพื่อไม่ต้องเสียใจภายหลัง
ร้านขายทอง นะครับ ร้านขายทองที่แจ้งว่าไม่มีสินค้าที่จะให้ในขณะนี้ ก็ออกใบรับจองนะฮะออกใบรับจองให้ว่าได้ซื้อ ทองชนิดใดเอาไว้นะครับได้ซื้อประเภททองใดเอาไว้น้ำหนักทองเท่าไหร่ตรงนี้ท่านต้องดูในใบรับจองให้ครบถ้วนนะครับ ถ้าจะเป็น ความยินยอมของท่านที่จะไปซื้อทองแล้วขอเอาใบรับจองมาก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีวันที่จะส่งมอบสินค้ากัน
ทางเลขาธิการสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคยังแนะนำเพิ่มเติมอีกว่าก่อนตัดสินใจซื้อทองคำทุกครั้งต้องมีการตรวจสอบให้ร้านชั่งน้ำหนักทองคำให้เห็นชัดเจนโดยทองคำ1 บาทต้องมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 15.16 กรัมรวมทั้งต้องดูว่ามีการติดสลากสินค้าถูกต้องและชัดเจนหรือไม่
ร้านขายทองรูปพรรณนะครับจะต้องแสดงข้อมูลของสินค้านั้นอะไรบ้างหนึ่งก็คือต้องแสดงว่าชื่อประเภทชนิดของสินค้าการที่สองทองที่จะขายเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่ต้องระบุไว้ชัดเจน
มีข้อมูลว่าขณะนี้เริ่มมีประชาชนร้องเรียนเข้ามายังสคบ.ถึงกรณีการซื้อขายทองคำผ่านอินเทอร์เน็ตโดยมีการจัดโปรโมชั่นซื้อทองคำราคาผ่อนดอกเบี้ยถูกซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบกลโกงที่ประชาชนต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อในช่วงที่ราคาทองคำถูกลงในเวลานี้ สินชัยพงษ์พานิชถ่ายภาพวริดาหารภูมิฮาร์ดคอข่าวรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณวริดาและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้าเรากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอข่าวนะคะ
ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน TMA สมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทย Your Gateway to Global Knowledge
ทุกเรื่องการประชุมและงานแสดงสินค้าที่เซฟ Call Center 1105
บำรุงร่างกาย
บำรุงโลหิต บำรุงประสาท
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดร.ไพรินทร์ ชูโชติถาวร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.แถลงข่าวกลุ่มปตท.เปิดโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ 3 ประสานแห่งการเรียนรู้สู่ความยั่งยืน ผ่าน 3 โครงการเพื่อสร้างและส่งเสริมองค์ความรู้ ทั้งภายในและภายนอก ทั้งกลุ่มเยาวชน ผู้นำความคิด และพนักงานภายในองค์กรประกอบด้วย 1. โครงการจัดตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระยองและโรงเรียนวิทยาศาสตร์ระยอง 2. โครงการสถาบันวิทยาการพลังงาน และ 3. โครงการจัดตั้ง PTT Leadership and Learning Institute โดยทั้ง 3 โครงการจะมีส่วนช่วยให้ประเทศสามารถขับเคลื่อนเติบโตได้อย่างมั่นคง เพื่อความเจริญรุดหน้าทัดเทียมระดับสากล
ผมเชื่อว่าแนวคิดอันนี้นะครับซึ่งเป็นแนวคิดที่บริษัทขนาดใหญ่ของโลกเนี่ยใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะช่วยผลักดันให้ปตท.ประสบความสำเร็จในการขยายธุรกิจและในการทำหน้าที่ให้หลักประกันความมั่นคงทางพลังงานให้กับปตท.ตลอดไปในอนาคตข้างหน้านี้ครับ
หลายคนอยู่กับงานเดิมๆแต่ผมทนความจำเจไม่ไหว ผมและ Ford Ranger ได้สร้างธุรกิจจากความฝันของผมเอง ผมธนากิจชินกิจการเจ้าของโฮมสเตย์ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำจังหวัดน่าน คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับการนั่งฝันหรือคุณจะออกไปตามหามัน วันนี้คุณเลือกอะไร Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค
เปิดความมหัศจรรย์ใหม่ให้กับคุณ ออกแบบความน่ารักให้กับตัวคุณได้เอง ออกแบบบ้านในฝันของคุณเอง และเพิ่มสติ๊กเกอร์เก๋ๆไว้คุยกับเพื่อน แล้วมาเจอกันที่ Line Play
เวลาที่ร้อนอกใช่ไหมมันก็ร้อนใจไปด้วยอ่ะ มันอบไปหมด อับอับชื้นชื้นร้อนอกอ่ะ
งั้นนี่แหละคูนวัตกรรมบราเย็น เบาสบายไม่อับชื้น
เย็นอกเย็นใจ
นะก็
ไม่จบ ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ อุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือด้วยกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
เห็นหน้าชื่นอย่างเงี้ยอกชื้นนะเหนอะๆอ่ะมันไม่เป๊ะป่ะปิดพัดลม จริงปะ
จริง นี่เลยคูนวัตกรรมบราเย็น เบาสบายไม่อับชื้น
เย็นอกก็เย็นใจ
ด้วยสูตร Triple Action System ผสานคุณค่าไมโครคริสตัล น้ำผึ้งและสารสกัดจากมัลเบอรี่ เพื่อผิวดูกระจ่างใส เปล่งประกายดั่งคริสตัล ครีมอาบน้ำ Lux White Impress แค่ Lux เท่านั้น
ทุกวัน ทุกคำ ทุกความสมบูรณ์แบบ เพื่อทุกรอยยิ้ม ทุกความสุข
วิถีของ KFC
หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เราจะลากันไปที่ภาพของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองบอสตันและเมืองใกล้เคียงต้องตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ เมื่อมีมือปืนดวลปืนกับเจ้าหน้าที่ในสถาบัน MIT ซึ่งมือปืนนั้นหลบหนีไปได้นะคะ ลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชมและทุกๆ SMS ค่ะ สวัสดีค่ะ